สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะเดือนเมษายนนะครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดครับคือตอนนี้ครับยังมีนะฮะดาวเกตนะฮะกุมจุดเกิดอยู่ณขณะนี้อาจารย์ดาวเกตคือดาวอะไรนะครับโหราศาสตร์ไทยก็บอกว่าอายุยืนนะฮะให้ทายดาวเกตครับเพราะฉะนั้นแปลว่าในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับดาวเกตนะฮะยังโคจรเนี่ยนะทับจุดเกิดของคุณอยู่ในขณะนี้ความหมายแปลว่าหนึ่งข้อข้อดีก่อนนะแปลว่านะเจ็บป่วยอะไรก็ตามทีนะฮะก็มีมุมของการรักษานะถูกวินิจฉัยโรคที่โอเคก็ได้นะครับแต่ถ้าทายในมุมที่ไม่ดีล่ะนะดาวเกตมันแปลว่านะจิตตกจิตงงงงมึนมึนนะยุกยิกยุกยิกนะฮะนะอารมณ์แบบนั่งเฉยๆปุ๊บแล้วนั่งสั่นขานะคุณเข้าใจอารมณ์ไหมมันเป็นแบบนั้นนะครับท่อนบนนิ่งนะแต่ท่อนล่างนะสั่นกึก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 นะมันเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้องค์ประกอบถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยนะอันนี้คือข้อเสียนะกังวลใจนะได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผมตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในมุมดีเขาเรียกเทวดาคุ้มครองนะนอกจากกำลังนะกายกำลังใจที่แน่วแน่แล้วนะอาจจะแปลว่ามีเทวดาคุ้มครองดวงชะตาชีวิตหรือมีสิ่งที่อัศจรรย์เนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้หรือมีปาฏิหาริย์นะฮะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับดาวประจำตัวนะครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีสิงห์นะฮะดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพระอาทิตย์นะฮะซึ่งในหลักของโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะฮะในช่วงหลังจากกลางเดือนเมษายนปุ๊บเนี่ยนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะฮะมหาแปลว่ายิ่งใหญ่ อุดแปลว่าสูงสุดมหาอุดแปลว่าจุดสูงสุดหรือดีสุดของดวงชะตาหวังซึ่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับลาภสักการะนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับยศถาบรรดาศักดิ์หวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งนะครับหวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานใหญ่ๆนะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะไขว่คว้านะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือว่าดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับกรรมะนะฮะก็คือดาวการงานนะครับตอนนี้เนี่ยโคจรเป็นมหาอุดในภพมรณะนะครับเหมือนกันนะแปลว่าได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะฮะมีโอกาสสร้างรายได้นะเป็นกอบเป็นกำหรือกรรมะมรณะเนี่ยแปลว่าไปขุดรากถอนโคนงานเก่าๆที่มันรู้สึกว่ามันมันผ่านมาแล้วไม่ได้ทำนะเอาเอามาสานต่อขุดมาจากหลุมปุ๊บเนี่ยนะแล้วมาปัดปัดฝุ่นปุ๊บแล้วทำมันซะมันก็จะเป็นมุมที่ดีนะครับหรือถ้าใครนะที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้นะทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศปุ๊บเนี่ยนะครับนะอาจจะมีช่องทางอะไรบางอย่างนะฮะที่มันให้เกิดนะนำเข้าส่งออกหรืออะไรก็ตามที่ที่โดดเด่นนะฮะ นะมันมีช่องทางนะบางคนอาจจะเสียหายแต่คุณอาจจะโอเคนะอารมณ์แบบนะเดี๋ยวภาษีขึ้นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันมีช่องทางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับกับงานของคุณเนี่ยนะทำให้มันมีช่องทางทะลุและก่อก่อเกิดกำไรกับตัวคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้นะฮะก็ถือว่าโดดเด่นนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของการเงินครับ ดาวการเงินแต่พื้นฐานดวงเนี่ยณขณะนี้นะฮะดาวการเงินเนี่ยนะของท่านเนี่ย ต้องระวังนิดหน่อยก็คือว่าอยู่ในภพมรณะกระดวงเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงโหราศาสตร์จึงต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรสุขภาพร่างกายนะฮะเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการเจ็บป่วยนะฮะเป็นสิ่งสำคัญเสียเงินกันตรงจุดนี้นะครับผม เรื่องของความรักนะฮะ หยุมจิ๋มจุกจิกนะฮะนะบ้าบ้าบอๆนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรตัวแทนคู่ของคุณณช่วงจังหวะตอนนี้ในช่วงหลังจากกลางเดือนนะฮะเมษายนนะครับหรืออีกมุมหนึ่งนะฮะเป็นช่วงส่งท้ายนะคู่ป่วยคู่ห่างไกลนะถ้าทะเลาะกันก็อยู่ไกลกันนะถ้าไม่ใช่คู่ก็นะต่างคนต่างไปในช่วงนี้สงกรานต์ไปนะเล่นน้ำเจอเจอคนใหม่นะฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับเรื่องของความรักแล้วก็เกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยนะฮะนะสิ่งต่างๆช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นดีบางเรื่องแต่ก็ปวดกระบาลในบางเรื่องนะฮะนี่คือข้อสรุปในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนัดหมายได้ที่ แอส ไซน์ นะครับ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ